เป็นคนเป็นคนดูดิเอาไปที
ฮะ
ยูทูบยูทูบอ่ะ
ทุกวันนี้เหรอ
ยูทูบยูทูบเออเอาไป
อะไรใน TikTok อ่ะ ใน TikTok อะทางยูทูบอ่ะ
เออลองดูเฉย
ไปดิป่ะ เอ๊ะ มีเก้าอี้ป่ะ เก้าอี้ นั่งก่อนนั่งก่อนครับ กินอะไรไม่มี กูเพิ่งมาเมื่อกี้ ลืมบอกว่าจะจะกินอะไรซื้อเข้ามาด้วยคุณมาเนี่ย เอาเหล้าวะ
ไม่เมาไม่กินแล้ว
มึงมึงเหล้าอ่ะ
ไม่ค่อยกินเท่าไหร่
นี่ตรงกลางนี่เหี้ย
มึงเอาพันไปอะไรดูล่ะ
ก็ใส่บุหรี่อ่ะ โอ้ยเหี้ยเก้าอี้ใหม่ด้วยมึง เดี๋ยวจังนะเอาหน่อยเดียวเอง
แล้วกูเอามาถุงไปเลยเลยคนขอไปหมดไอ้เหี้ย
เหรอ
อันนี้อันนี้วะน้ำมันต่ำ
ไม่ไม่ไหน
มัน
มิวลินมั้ง
มันไม่ค่อยแข็งแรงเอานี่วะเออผมนั่งนี่วะ
นี่ พรุ่งนี้นะตกลงไปไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลย
ไปกูปะล่ะ
ไปไหนอ่ะไปไหน
ไปแถวปื้อจากปื้อมึงอะ
เออที่ไหนวะ
เลยมาขามไปหน่อยแถวก่อนถึงท่าคอนอะ
ไปทำอะไรบ้างไง
อ่าบ้านเพื่อนกู
แม้เวลาจะลบเลือน
ใครอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
มึงเคยดูมึงเคยดู
บ้านไอ้ไปไอ้ไปมัน
ทุกสิ่งให้มันจาง
ทุกคนนี่
แต่ไปได้ไปเล่นพระเออ
หา ย แต่ฉันใช้ทั้งหัวใจ จดจำเรื่องของเธอ
โอ้
แม้จะทรมาน ที่ต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังคงหา
แล้วมาไม่มีใครมามึงมานอนบ้านคนเดียวนะ
ยใจ
เออกูมากูอย่างเงี้ยตลอดอาทิตย์
เพื่อรอวันพบ
อยู่ระยองก็ไม่รู้ทำยี่
สองอาทิตย์
เจอ
อะไรนะ กลับบ้านกันหมดอะ
กี่คงคาที่กันเรากี่เที่ยวเขาที่ความ
มึงจะดูกูเลยเหี้ย ไปเพ่
ฮะ